สวัสดีค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือน่ารักนะคะพี่น้อง
น่ารักหรือหน้าใหญ่
น่ารัก
บ่แม่นเดี๋ยวว่าหน้าใหญ่นะ
ไอ้ ยายบอกขึ้นเด้อสาวหนาเว้ยจะบอกว่าดอก
แล้วมาหาเธอลาย
เมื่อนั้นมันดานได้พบผ่านสาวเท่า
สิมาสาวโถเยี่ยงล่ะ
อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแห้ง
บ่ทันฮอด
เอาบ่
สี่สิบกันแน่
เอาเพื่อไว้เพื่อไว้เพื่อไว้
สามสิบกันแน่
งามสำเท่าผู้สาวเจ้าปากแดงแดง
สามสิบเก้าแล้วต่อมา
สามสิบเท่า นะคะพี่น้องเมื่อนี้ครับมาอยู่อ่าที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เคยมาอยู่นุชซี่เคยมาอยู่หรอ
เคยขี่ผ่าน เคยเคยมาอยู่เคยมาอยู่
โอ้ยวันนี้เชื่อแล้วแล้วนี่บ่เคยมาจักเทื่อ
เคยมาเบิ่งตอนเขาอยากปิดวงเต้หลายปีแล้ว พอมึงนี่วงเฮา
น้ำท่วม คนมาน้ำ
มาเต็มวงนะคะอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงประทะแสงทองฟินแลนด์นะคะ พี่น้อง มือนี่นะคะ พี่น้องก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ บอยกำลังแต่งตัวอยู่นะพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเบิ่งบรรยากาศครับทุกคนนะคะ ว่าทุกคนทำอะไรยังไงนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะว้ายไฟดับ โอ้มันถอดออก ขออภัยในความไฟตกนะคะ พี่น้อง พอต้อมกาได้มีบทฉากเป็นอย่างวุ้ยพี่น้องก็รอดูเอาไฟดับอีกแล้วไฟดับนะคะพี่น้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวนุสิภายางทั่วนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยจ้า เบี้ยงหลังมานี่เบี้ยงหลังเบี้ยงหลัง
เบี้ยงหลังนี่
เอาเบ้าลี่เด้ที่เพิ่นดังในติ๊กต็อกเนาะแอวเพิ่นดังบุ้ยหมุนแอวให้ก็ยังบ่ได้นี่
เฮ้ยแล้วล่อขนาดแล้วล่อ
ตากล้องตากล้องนี่
พี่ลี่บอกว่าพี่ลี่จะเอาเสื้อมาให้
เสืออย่าง
บิวตี้
รอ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 ตอนนี้ทีมงานก็ยังไม่ได้เลย พระเจ้าสั่งไปแล้วรออย่างเดียว
แดนเซอร์อันหกคนนะคะ
จ้า เดี๋ยวบรรยากาศ
อันนี้ก็แม่จูนแม่จูนแล้วก็เอ็มแล้วก็วินแล้วก็ตาตานะแล้วก็บิวตี้ เอาบ่อันนั้นเพิ่นอันขายตั๋วเพิ่ม ขายตั๋ว เอาเดี๋ยวพ่อต้อมนะคะ พ่อต้อมกำลังซ่อมตะเกียงนะ ตะเกียงไฟนะคะ แต่ว่าตะเกียงไฟมันขาดนะคะพี่น้อง
ไอพี่มีนหน่อยเนี่ย
คือบอลพวกนี้ฟังผม
อะไรมีโกน
นี่ภาพงานทั่วอยู่นิดนึงนะคะพี่น้อง อันนี้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตนะคะพี่โอ๊ต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าดมือนี่ไม่ชอบพี่โอ๊ตเด้อมือนี่
ครับผมพี่โชว์ผมฝากตามนะครับ
โอ้ยสิเป็นอย่างน้อมือนี่น้อ
โชว์แบบเดี๋ยวไปว่าไงไม่ต้องเดี๋ยวเราชมกัน
เงินแล้ว
โชว์เข้าเลย
แน่นอนอีหลีโอ้ยนี่เป็นทีมแดนสาวนะแดนสาว แดนม้วนเป็นครูงามเนี่ยเจ้าดีค่ะสวัสดีจ้ะ ป้าเป็นครูงามอีหลีนะพี่น้องเด ฮะเอาถ่ายลง YouTube เออถ่ายหลายๆอยู่พอ อันนี้พี่เจี๊ยบสุชาดานะคะบ้านเพิ่งกำลังกินข้าวมาเหมาหมดเลย ข้าวค่ะ เออมีอ่าบอสเพิ่นจ้างแดนอ่าแดนเซอร์รับเชิญเพิ่มนะคะ คุณสุชาดาแดนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของน้องวินเนอร์น้องไนเนอร์ ตอนนี้เพื่อนทุกคนกำลังยุ่งนะพี่น้องเพราะว่าคนจะร่างอ่าแต่งตัวอยู่นะคะเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาเล่นแล้วนะคะ โอ้ยไม่สอนซ่อนหางเครื่องเฮ้ยผู้ใดนี่ เอาไว้หนาหน้านี่ใส่มาดิ อันนี้ก็เป็นทีมคอสตูมเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
บาส พวกงานเห็นว่าบ้านเขาเย็นเนี่ยมุมนี่
เย็นดู
มุมนี่แบบเย็นเด้อ เอาพี่แคทมีแล้วค่ะพี่น้อง เอาแต่ว่าเห็นใหญ่เขาก็เห็นเจ้า
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
มาตอนไหนมันนี่บอก
แม่เขาก็มาหอด
บ้าไผ่
มาเดี่ยว
โอ้ยขออนุญาตไปเบิ่งรถจับก่อน
เฮ้ยอีลำยองอีลำ
<laughs> เอาลำย่องอยู่กับไผ่น่ะ
ลำยอง
อันนี้ก็ไอ้แคทมีแล้วแต่งตัวสิบนาทีแล้วได้พี่น้องเพราะว่าเรามาดีแล้วติดขนตาแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงก็ได้แล้ว
อยู่แล้วแม่โจรว่ายาก
บ่แม่นจะจะแต่งมาแต่บ้านแล้วใหญ่ แห้งหู อันนี้ก็น้องโกจิน้องน้ำตาลกำลังแต่งตัวนะคะ แต่งชุดนะคะ อันนี้ผู้ใดนี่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  เอาน้องตุ้ยคนหล่อให้เจ้าตั้งใจเด้า
พ่อเอกเสียงมุ่นอุ้ยปุ้ย พ่อเอกเสียงมุ่นอุ้ยปุ้ยตุ้ยนุ้ยแสงทอง
ตุ้ยนะคะ อ้วนแล้วสายาเพิ่นว่าแล้วเราใส่รองเท้านะพี่น้องเออไฟมาแล้วไฟมาแล้ว พี่นนท์เอาไฟมาให้แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ พี่น้อง มาวันนี้มารับเชิญนะคะโอ้ยไม่ได้รับเชิญแม่น่ะ
มากเนี่ยอันแม่ก็เอาน้ำมากินน้ำไม่ด้วย
ซ้ำเต็มวงแล้วพี่น้อง บอสกำลังบอสกำลังแต่งตัวไม่อยู่กำลังแต่งตัวนะคะพี่หมีก็กำลังแต่งตัวทุกคนกำลังแต่งตัวหมดนะคะ ไปทางพูดแล้วมาฟังทางผีก่อน อหย่าง
สวัสดีค่ะ
บ้านคือให้เมียหลายเลยนี่
ซื้อมาน้ำตลาดสดเนี่ย
บ้านเอาไม่ข่อยเด้อซื้อมาข่อยซื้อต่อพันหนึ่ง คือหลายบาทหลายก้อนแท้
มันจะไปแต่งหน้าเด้
บาท
ฉันเอามาถอดไว้
เธอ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 ก็สวยแต่เธออหย่างเลย
ไปหาผู้สาวมาแล้วล่าสุดกลับมาย่องเมีย
เอ้ยเย้า เอาไปถ่ายบรรยากาศ
จะมาอย่างเนี้ยนะคะ
เอาไปย่องเนี่ยย่องผู้ใดเนาะ
อีตอแหล
ไม่ตอนแหละเด้เวียนเวียนเวียนเฮาเพื่อนกันในเวียน
โอ้ยกูว่าเขาขางมึงนอนวัดดิ
บาสจะโจกแม่คือแบวแท้
แบบว่า
แบบแบวโอ้ยแม่งไม่เข้าหัวระวังนะตาระวังไม่เข้าหัวระวังหาทางออกบ่ได้
ไปแล้วต้องซ่อมอายเองนี่
<laughs>
โอ้ย
อีหลีนะแม่เนาะถ้าเขาเจ้าตีอยู่หัวเลียวอ่ะไงอยู่ได้แม่
มาแต่ง
เอ้ยอุตส่าห์เข้าข้างนี่นี่
นอกตัวเล็ก
สมพอดอมหัวเจ้าของมันจังออกไงเนาะ
มันผมบางเนาะ
หางกระดอ
ก็ถามมีวินบางที่ล่าว่าออกไงบ่ <laughs> เอาเข้าหัวบางให้เพี้ยน อันนี้น้องบิวตี้นะคะแล้วก็น้องอุ้มแล้วก็น้องเอ็มนะคะเฮ้ยเอ็มเพื่อน เอาขึ้นไปบ้านแหละผู้สาวเอิญแบบแน่นๆนะนี่
อ๋อตั้งกล้วยน้ำเนี่ย
ถ้าใกล้แล้วหรอปะนี่ กินอะไรได้เหนื่อยแล้วพี่น้องกินอะไรได้เหนื่อยแล้ว นะคะ ก็ดูบรรยากาศทุกคนนะคะตอนนี้เข้ากับอยู่บ้านเพงสาวน้อยเพชรบ้านเพงนะพี่น้องอยู่อำเภอโกสุม
โกสุมพิซซ่า
เอาผู้ใดมาส่งอยู่บ่เฮ้ามื้อนี่ แม่
เนี่ย
เอาผู้ใดมาส่งอยู่บ่อยู่โกสุม
ตรงอย่างฮะ
เอาเอาผู้ใดมาส่งไว้อยู่บ่อยู่โกสุม
นี่เอ็มเนี่ย
จากแล้ว
สบายกีตาร์เป็นลิงบอก
เอาเอ้ย อย่าบอกให้น้อง เอ็มอย่าบอกให้น้อง
มันหมายความว่าทางสั้นดี
ลิงน้ำท่วม เอาก็ซองกระจกบอกว่าหันเนี่ย
อยู่อะไร เลิศ มันเลิศ
ทุกคนกำลังแต่งตัวนะคะพี่น้องค่ะ
มึงมาบอกกับแฟนกูเด้อ
เออหัวฉันปกป้อง
โอเคนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของทีมงานเราแสงทองฟินแลนด์นะคะ
ใจ เบิ่งได้เขาถามหามีดบ่
การมาแล้วพี่น้องเมื่อวานตกบดแกงกันพี่เมลี่ว่าสั่นบ้านไหนก็เย้า
เอา ย่าตอมทอดเนื้อครับปนหนึ่งเขาให้ใส่กะทิมาสวดกะทิเลยเอามากินน้ำทางไม่ได้ก็กินก่อนหมู่ตอนแรกถามว่าไม่ได้กินบ่บ่เอ้ยมันน่ะอยากว่าซั่นมาฮอดใส่นอประมาณพ้นท้องนี่ล่ะเอ้ยเอาติ๊บข้าวมาไว้น้ำข่อยบ่ว่าซั่น
เออ
อันข่อยย่ามันกรีดอันวางขาเจ้าเพิ่นว่าเอ้ยก็เลย
หิวเขาหิว
เอ้ยก็เลยยังมาให้ข้าหนึ่งใส่บุ๊บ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  เบิดไปเครื่องติ๊บมันข้าหนึ่งเดี๋ยวไปรับกอดติ๊บข้าวอยู่ซื่อละเอามาก็พออยู่ น่าเจอเกินกินต่ออีกโอ้ยกินจนหนักรถแหม่ ปวดพ่ออีหลี
เต็มแล้วเนาะพอดีดี
เออมาวันนี้ล่าสุดกินไอติมไปแล้วประมาณห้าหกถ้วย
ป๊าด
เนี่ย
พอตามมามาจินอยู่ที่สองเที่ยวแล้วสั่นอีพอยังบอกฮักเด้อ
พ่อไป
โอเคนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของอ่าทีมงานเรานะคะฝาก
ยังลูก
เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะนุชจะขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะ ถ่ายให้เบิ้งไม่ว่าจะเป็นคลิปยังต่อไปนะพี่น้องโอเคบ๊ายบายคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ